สบายดีทุกคนมากินไข่ลูกด้กันเดิมมือนี้ได้ไข่ลูกมากินผักกก็กมีผักสลัดผักกับมีหอมป้อมล้วกาดนีน่นผักกุ้งทรายแบบสดมากินน้ำกันได้ทุกคนเ้อตําน้ำลาดมาเป็นพิงงเงษตรงนี้ คับค่ะให้เด็มันนวตัวน้อยๆตบอดบริเวณชาตัว

Ничего я. เนียนค่ะแซ่บขนาด ល្លាបន់ទៅបានជាក់ខ្ញុង uh <sighs> จอาน้ำไปแลงมาเพชรครับ คิปนี้ก็ขอตัวละทุกคนไปก่อนเถื้อพวกันในมาคลิดน้าสบายดี